สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิมาโสเหล่กันเป็นเรื่องราวของยายตุ๋ยตั้งแต่ โดนมาแล้วแต่ สมัยที่ยายตุ๋ยมาอยู่ประเทศอังกฤษใหม่ๆจ้าพี่น้อง ก็ที่ยายตุ๋ยว่าน้อยใจฮ้องไห้น้อยใจวาสนาเจ้าของอะเนาะพี่น้องก็คือ เดี๋ยวสิเท้าความไปถึง เรื่องของพ่อใหญ่ซะก่อนเพราะว่าพ่อใหญ่นี่เลาเป็นคนที่พิการทางการได้ยินจ้าพี่น้องก็คือหูหนวกหูตึงอะเนาะ บัดนี้ ก็เลาก็มีปัญหาในเรื่องการได้ยินหรือว่าการเว้าของเลานี่ก็สิก๊อกๆแก๊กๆกับพี่น้องออกๆแก๊กๆก็คือผู้ใดบ่ สนิทกับเลาอีหลีนี่สิฟังเลาเว้านี่สิเว้ายากเลาเป็นจั่งซี้มาแต่ใดเท่าใดแล้วซึ่งยายตุ๋ยก็ ยอมรับในจุดนี้เนาะจ้ะ ที่มาแต่งงานกับเลาก็เลาก็อธิบายให้ฟังอยู่ว่าฉันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เด้อยายตุ๋ยก็ว่าบ่เป็นหยังดอกก็มันก็สิบ่มีปัญหาอิหยังดอกติยายตุ๋ยก็ว่าจั่งซี้เนาะ แล้วบัดนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่ายายตุ๋ยมาอยู่นี่บัดนี้มันมีเอกสารอิหยังหลายต่อหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเอกสาร Home Office เอกสารสิเฮ็ดวีซ่าเอาลูกมาแหน่ล่ะสิเฮ็ดจักเอกสารอิหยังต่ออิหยังแหน่บัดนี้พี่น้อง พ่อใหญ่เลาช่วยยายตุ๋ยบ่ได้จักอย่างพี่น้องเอ้ยยายตุ๋ยนี่ล่ะที่ยายตุ๋ยบอกว่าเป็นหยังยายตุ๋ยคือว่าน้อยใจในวาสนา พ่อใหญ่ จริงๆแล้วในใจก็รู้อยู่ก็เข้าใจอยู่ว่าความผิดพลาดคือความผิดปกติในร่างกายของเลา เราก็ยอมรับมาแต่ใดแล้วแต่ว่าก็คิดน้อยใจเจ้าของเองอะนะพี่น้องว่า เป็นหยังสามีเป็นฝรั่งกะด้อคือช่วยหยังเราบ่ได้จักอย่างศัพท์ภาษาอังกฤษมันก็แนวเราก็บ่ได้เก่งภาษาเนาะพี่น้องเนาะมาใหม่ๆก็ยังบ่ทันได้รู้เรื่องอิหยังจ้อยเดะนั่น ศัพท์ก็บ่ได้ยายตุ๋ยก็ต้องมาแปลศัพท์พี่น้องมาแปลมาเขียนแปลเขียน คำศัพท์ใส่สมุดเอาไว้ บัดนี้ก็มาเรียบเรียงเป็นประโยคอันใดที่บ่เข้าใจเนาะแล้วบัดนี้ก็ เติมมากรอกแบบฟอร์มแหมพี่น้องฟอร์มของมาจากHome Office ไปแฮ่งหลายบัดนี้เป็นปึกบักใหญ่หนึ่งอะเนาะแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อนี่ ยายตุ๋ยก็มาเฮ็ดเองสองเทื่อ ได้กรอกเอกสารอยู่สองเทื่อเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดเองเบิดนั่นล่ะ ก็พ่อใหญ่เลาก็บอกว่าฉันขอโทษเด้อที่ฉันช่วยเธอบ่ได้คือพ่อใหญ่เลาเรียนน้อยเด้พี่น้องมีปัญหาเรื่องการได้ยินนี่ล่ะเลาก็เรียนแค่จบมัธยมก็การศึกษาเลาก็บ่ได้สูงคือเลาก็บ่ได้เก่งคือผู้อื่นคันถ้าพ่อใหญ่เลาเฮ็ดให้ จัดการอิหยังก็แล้วแต่ล่ะจัดการให้ยายตุ๋ยทุกอย่างซึ่งยายตุ๋ยบ่ต้องมาสนใจเลยบอกว่ายายตุ๋ยสิมาค้นคว้าสิมาศึกษาสิมาหาข้อมูลสิมาหาอิหยังเฮ็ดอิหยังเองคันถ้าพ่อใหญ่เฮ็ดให้ยายตุ๋ยเองเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มื้อนั้นยายตุ๋ยสิบ่เป็นมื้อนี้พี่น้องสิบ่คือจั่งตอนนี้คือเราก็ต้องขวนขวายสู้ด้วยเจ้าของเองยืนหยัดด้วยขาเจ้าของเองพี่น้องเพราะว่าคิดว่าโอเค สามีก็ซอยบ่ได้แล้วคันถ้าสิไปอาศัยไปพึ่งพาอาศัยแต่ผู้อื่น มันก็สิได้พึ่งพาอาศัยเขาไปตลอดยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าเราต้องเรียนรู้เราต้องศึกษาด้วยตัวของเราเอง ต้องกล้า คนอื่นเขายังเฮ็ดได้เราเป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้อันนี้คือความคิดของยายตุ๋ยณตอนนั้นพี่น้อง จริงๆแล้วนะพี่น้องยายตุ๋ยก็อยากสิบอกว่า ขอบคุณ ในมื้อนั้นที่เฮ็ดให้ยายตุ๋ยร้องไห้ ไห้ยายตุ๋ยไห้อีหลีจ้าพี่น้อง ไห้เพราะว่าน้อยใจนั่นล่ะพี่น้องน้อยใจในวาสนาเจ้าของว่ามีผัวฝรั่งกะดอ ผัวก็ซอยหยังบ่ได้ ต้องดิ้นรนเองทุกสิ่งทุกอย่างยายตุ๋ยคิดว่าซุมื้อนี้ยายตุ๋ยก็มีความแกร่งขึ้นมาหลาย กล้าเผชิญ กล้าตัดสินใจ กล้าเว้ากล้าปรึกษาหรือว่ากล้าที่สิ เวลามีปัญหาอิหยังกล้าที่สิเผชิญนั่นน่ะพี่น้อง ที่เป็นจั่งซี้น่ะยายตุ๋ยบ่ได้น้อยใจแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่ายายตุ๋ยมีเคสเคสหนึ่งคือ รู้จักกับน้องคนหนึ่งเขาเจ้าก็แต่งงานกับคนอังกฤษนี่ล่ะ แล้วบัดนี้อั่นสามีเขาเจ้าน่ะเก่งเก่งพี่น้องสามีเก่งอันเขาเจ้าการศึกษาสูง แล้วก็ การงานเพิ่นก็ดีเนาะแล้วบัดนี้น้องคนนี้เนี่ย เขาสิให้สามีเนี่ยจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง โดยที่เขาบ่ได้มายุ่งยากเลยว่าเขาสิมาจัดการเขาสิมาเฮ็ดอิหยังเอง หรือว่าเป็นว่าสิมีเอกสารหรือว่าสิมีอิหยังการติดต่อ ไอ้พวกบิลอิหยังต่ออิหยังต่างๆ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง คือสามีเขานี่เขาจัดการให้ได้เบิดนะพี่น้องน้องคนนี้ก็สบายแบบว่าบ่ต้องเฮ็ดอิหยังเพราะว่าสามีเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือน้องคนนี้เขาก็อาจสิคิดว่ามีคนซอยแล้ว เขาก็ดีใจในจุดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเขาก็ลืมไปว่า ในมื้อหนึ่งเขา สิต้อง สู้ด้วยตนเอง หลังจากที่สามีเขาเสีย แล้วบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือเขานี่สิลนลานเบิดพี่น้อง เพราะว่าเขานี่บ่ได้เรียนรู้ด้วยตนเองมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือสามีขึ้นอยู่กับสามีเบิด นี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นผลเสียหม้องนี้คันถ้าสมมุติว่าเฮาสู้มาตั้งแต่แรกเลยพี่น้อง สู้ เพื่อที่สิ พัฒนาเจ้าของขึ้นมาเรื่อยๆเฮ็ดให้เจ้าของแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆ กับคนที่แบบว่าโอเค คิดว่าเจ้าของมีโตซอยก็ใจดีให้โตซอยน่ะซอยไปบ่ได้คิดว่ามันสิเป็นปัญหาภายหลังน่ะพี่น้องอิหยังก็แล้วแต่เฮานี่สิต้องแบบว่ายืนด้วยลำแข้งเจ้าของเอง เพราะว่าจักมื้อใดมื้อหนึ่งน่ะพี่น้องเฮาสิต้อง ซอยเจ้าของให้ได้ ดูแลเจ้าของให้ได้ ยิ่งแม่นแท้เฮามาอยู่ประเทศบ้านเมืองเพิ่น เฮาต้องเรียนรู้เองทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาสิไปอาศัยว่าเฮามีสามีฝรั่ง สามีฝรั่งสิซ่อยเฮา มันบ่แม่นพี่น้อง อันนั้นมันก็ถูกต้องอยู่ คันถ้าสมมุติว่าเพิ่นอยู่กับเฮาตลอดไป หรือว่าเพิ่นสามารถที่สิซ่อยเฮา ซัพพอร์ตเฮาไปได้ตลอด ดนเท่าดนเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันต้องมีจักมื้อหนึ่งอะพี่น้อง ถ้ามันสิเกิดปัญหาขึ้นมาว่าสามีมาเสียโดยบ่ทันได้ตั้งโตอิหยัง เจ้าของยังบ่ทันได้เรียนรู้อิหยังเลย แต่ว่ายายตุ๋ยก็สิขอบคุณหมู่คนหนึ่งที่เขาเจ้าบอก เขาเจ้าบอกว่าเธอต้องฮู้ให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ มาอยู่บ้านอยู่เมืองเขาต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นการใช้ชีวิตในบ้านเขา การติดต่อสื่อสารอิหยังกับผู้ใด พวกเรื่องบิลอิหยังต่างๆ การเสียภาสงภาษี หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนี้ ให้เรียนรู้ ให้ศึกษา เพราะว่าถ้าเกิดอิหยังขึ้น เฮาสิต้องฮู้ อย่าให้เฮานี่ตกเป็นเหยื่อของผู้ใด ว่าซั่น อันนี้คือหมู่คนหนึ่งเขาบอกยายตุ๋ยมาตั้งแต่แรกๆ แล้ว ยายตุ๋ยก็ขอบคุณหลายๆ ก็นี่แหละจ้ะ ยายตุ๋ยก็มาบอกให้ฟังว่า ที่ยายตุ๋ยว่าฮ้องไห้เพราะว่าน้อยใจในวาสนาเจ้าของ แต่ว่ายายตุ๋ยดีใจว่าคันถ้ายายตุ๋ยบ่ได้ฮ้องไห้ในมื้อนั้น ยายตุ๋ยก็คงสิบ่มีความเข้มแข็งขึ้นมาในมื้อนี้ อันนี้ยายตุ๋ยก็เอามาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ หาเทื่อมันเป็นข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ ให้พี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงผู้ใดกำลังคิดว่าเจ้าของนี่บ่มีโตซ่อย บ่ต้องน้อยใจเด้อจ้าเด้อ เรียนรู้ด้วยเจ้าของเอง ยืนหยัดด้วยขาตัวเอง มันสิแกร่ง มันสิแข็งแกร่งจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็สิบ่ต้องไปเกรงอิหยัง บ่ต้องไปกลัวอิหยัง เพราะว่าเฮาสามารถที่สิเรียนรู้ได้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ยายตุ๋ยก็สิมาเว้าแค่นี้เนาะจ้าเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามารับชมยายตุ๋ยโสเหล่จนจบคลิปเนาะจ้าเนาะ เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำแหน่จ้า สวัสดีจ้า